ครับ ผมMr. sokree Channel ทำ YouTube สมัครเล่น อยู่บ้านพอดี ผม อายุก็ เอลี่แล้ว55 ปี อีก 5 ปีก็จะเกษียณแล้วครับเอลี่ ก็ไม่รู้ทำอะไรก็มาจะมาคุยอายุ ตามอายุที่เราผ่านมา การมีประสบการณ์ชีวิต มาพอสมควรนะครับ แล้วก็อยากจะคุยให้น้องๆรุ่นหลัง พอได้รู้พอได้ศึกษา ผมจะคุย เรื่องที่ ไม่มีในมหาวิทยาลัยและไม่มี ในโรงเรียนนะครับ คือปริญญาชีวิต ปริญญาชีวิตนี้ไม่มีใน ระบบการศึกษา บางคน การศึกษาจบ PhD ปริญญาโทปริญญาเอก บางทีก็ ประสบการณ์ชีวิต ไม่มีในด้านทฤษฎีนะครับ เวลาโกรธเวลาโมโหเนี่ยบางทีก็จะใช้ อารมณ์โทสะมากมายผมก็ดูแล้ว แพทย์ยังทะเลาะกันกับคนไข้เลย ใช้วาจา ไม่ดีก็มีนะครับ ประสบการณ์ชีวิตนี้ ต้องประสบด้วยตนเองนะครับ วันนี้ผมจะมาคุย เรื่อง ชีวิต การมีครอบครัวนะครับ ผมดูแล้ว วันนี้ ดูในสังคมคนไทยเรา ผมมีความรู้สึกว่า มัน เละเทะ ในการระบบ วินัยชีวิตนะครับ สมัยก่อนนี้ที่ผมมาคุยนึกถึงสมัยก่อนว่า 30 ปีที่ผ่านมาผมก็ อยู่บ้านเกิดที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ 30 ปีที่ผ่านมา ชาวมาลายู 3 จังหวัดชายแดนใต้ส่วนมากจะดูทีวีช่องมาเลเซีย ผมยังจำได้ตอนสมัยเด็กๆนะครับ อายุประมาณ 10 ขวบ 11 ขวบ อยู่เรียนอยู่มัธยมปีที่ 1 ปีที่ 2คนจะมาเต็มเลยที่บ้านดูทีวีใช้ระบบ แบตเตอรี่ไฟฟ้ายังไม่มีนะครับ จะขึ้นหลังคาแล้วก็ปรับ เสาอากาศหมุนไปทางชายแดนเพื่อว่า คนสมัยก่อนนี้ จะมีความรู้ภาษาไทยน้อยมากคุณย่าผมคุณยายผมยังพูดภาษาไทยไม่ได้เลย ก็จะดูช่องมาลายูฮะนางมาลายู ว่าประเทศมาเลเซียที่จะใช้ภาษา คล้ายๆกันพอจะเข้าใจแต่แสลงไม่เหมือน เปรียบเทียบว่าเหมือนกับ ประเทศลาวกับ ไทยหนองคายก็จะว่าวอีสานนะครับ ว่าวซื่อๆ ทีนี้ผมยังจำได้ว่า สมัยเด็กๆนี่ดู ทีวีแล้วก็จะมีโฆษณาของ รัฐบาลมาเลเซียในสมัยนั้นก็คือ รัฐบาลดร.มหเดมุฮัมมัด เป็นนายกรัฐมนตรีมาใหม่ๆท่าน จะพัฒนาประเทศชาติให้ มีความเจริญ ในด้าน ต่างๆในด้านเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ ท่านก็รณรงค์ในทีวีทุกๆช่องว่า Hormatkan disiplin harmoni disiplin kita rakyat Malaysia kena hormatkan ada disiplin dan harmoni. ผมว่าอะไรเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษามาลายูผมก็ดู ในดิกชันนารีว่าโอ้ ธรรมเดก็จะอธิบายว่า ประเทศชาติจะมั่นคงสังคมจะมั่นคงนี้ ต้อง เบื้องต้นต้องมาจาก ครอบครัวที่ดีก่อนครอบครัวที่ มีระเบียบวินัยในครอบครัวและมีวินัยชีวิตและวินัยในด้านการเงินวินัยในด้านรายจ่ายรายรับต่างๆครอบครัวที่มีอบอุ่นโอ้ ทีนี้ตัวผมเองก็ผ่านมาด้วยการ เละเทะเหมือนกัน มี หลายเมียมาแล้ว ก็จริงท่านที่ท่านบอกว่า คือ อาจจะเป็น ครอบครัวที่ แตกแยกมาก่อน ขออภัยด้วย คนที่แตกแล้วก็แตกไป ที่ผ่านมาแล้วก็จะทำมาแก้ปัญหาไม่ได้แล้ว ก็แล้วไปตามอายุขัยไปเรื่อยๆจะเตือนน้องๆที่เดินนะที่คณะเดินทาง เพราะมนุษย์เราเกิดมาคือ ชีวิตการเดินทางฮะ ตั้งแต่ บริบาล แรกเกิดก็ชีวิตเริ่ม นับหนึ่งแล้วกำลังเดินทางจะสู่ เป้าหมายชีวิต ปลายชีวิต ก็คืออายุ60ตาม อายุ ราชการจะเกษียณ ใน60ปีบริบูรณ์ คนที่อายุยืนเป็น100 ปี 90 ปีก็ยังสามารถ เป็นนายกรัฐมนตรีได้เล่นกับเมืองได้นะครับ ยังไม่แก่ครับแต่ผมพูดตาม กฎ กติกา กฎเกณฑ์ของ มนุษย์ บนโลกใบนี้ ทีนี้ดูแล้ว ครอบมาจาก ที่ ขาดความมั่นคงก็คือความ แตกแยก มาจากครอบครัว ประมาณ 75% ที่ทำให้ บางคน จะเป็นขอโทษที่จะพูด เป็น ขยะสังคมนะครับ ขออภัยด้วยจะพูดตามความจริง บางครอบครัวก็แตกแยกมาอย่างผมเองก็เช่นกันนะครับ ตอนนี้มาปลายชีวิตผม ตั้งหลักใหม่ ก็อยู่ปลายชีวิตก็พออยู่ได้พอสบาย จะบอกว่าผู้ชาย กับผู้หญิงนะ ที่มีความสุข ที่สุดก็ตอนที่ คณะเดินทาง นี่จะบอกเรื่อง ความรักไปด้วย ขณะเดินทางในชีวิตมีความสุขมากที่สุดเลย สมัยก่อนนี่เขียนจดหมายไป ส่งไปตอบมาส่งไปตอบมา ตอนที่ยังไม่เจอไม่เหมือนกับสมัยนี้นะครับ สมัยนี้จะเป็น ที่เร็วมาก สดทันใจเลยครับโลกโซเชียลสมัยก่อนนี้ ผมเรียนหนังสืออยู่ประเทศมาเลเซีย ส่งจดหมายไปนู่นให้ผู้หญิงอุดรขอนแก่นไปเล่น หนังสือฉบับหนึ่งคือหนังสือ correspondent เรียกว่าภาษาอังกฤษ นัดพบกัน แบบนั้น ก็ชีวิตความสุขกำลังขณะที่เราเดินทางก่อนที่เราจะได้ มาแต่งงานเป็นคู่กันเป็นคู่ชีวิตกัน ก็ ความสุขในขณะนั้น พอได้มา ก็ความหวานก็ไม่มีนะครับ ความหวานชื่นจะมีประมาณตามธรรมชาติของ มนุษย์ทุกๆคน ตามธรรมชาติของผู้ชาย ผู้หญิงสามีภรรยา ที่ ไม่สามารถที่จะสร้างได้ แต่มีบางคนก็ยัง สร้างได้ให้ครอบครัวมั่นคง หนึ่ง พอได้มา6 เดือนแล้ว ไม่มีแล้วที่จะโทร ว่าไงพี่ ทำงาน เหนื่อยไหมอะไรแบบนี้ไม่มีเลย กลับมาแต่ผู้ชาย จะคุยกับ คนอื่นนี้ ดีกว่า ถ้ากับสมมติว่ามีกิ๊กเนี่ย จะถาม กินข้าวหรือยังดูแลสุขภาพด้วยเดินทางดีๆนะครับ สวัสดีครับคุยหวานไปเพราะว่ายัง ไม่ได้ใช่ไหม ผู้ชาย ถ้ากับเมียนี่เมียโทรมาก็ กลัวเลยระแวงเลยเรื่องโทรศัพท์ที่ไม่อยากคุยคุยแค่นี้ก่อนนะครับพี่มาติดงาน นี่คือส่วนหนึ่ง ที่ ไม่สามารถที่จะปรับปรุงได้ ของครอบครัวนะครับ ฝ่ายผู้หญิงก็ บางทีก็กลับไป หลับเหนื่อยจากงานมา ไม่มีการเอาอกเอาใจ แบบสมัยใหม่ๆ คนเรานะ ทำได้ให้แบบใหม่ๆเสมอ ครอบครัวจะ มั่นคงนะครับครอบครัวจะมั่นคงเช่น ถ้าเรา มีเงินมีทองสักนิดหนึ่งก็ตามที่ฐานะเรานัดไปกินข้าวตามผู้บาทก็ได้ กินข้าวกับครอบครัว อย่างผมเองสมัยก่อนนี่ ภรรยานี่ไม่อยากพาไปเลยลูกไม่อยากพาไปเลยมีเงินเบิกเงินมา ไปเลี้ยงกิ๊ก นัดไปกินที่ร้านดีๆนั้นรู้เพื่อจะเรียกความสนใจจาก ฝ่ายตรงข้าม กลับมาที่บ้านไม่มีอะไร ก็กับภรรยาลูกเมียก็ไม่เคย พาไป เท่าไหร่ นี่คือนิสัยของ ผู้ชายแต่ไม่ใช่ทุกๆคนนะครับ ผู้ชายที่เจ้าชู้ ผู้ชายที่ไม่รู้จักพอ ผู้หญิงก็ เช่นกัน บางผู้หญิงก็ไม่สามารถที่ จะมัด สามี ระงับความเจ้าชู้ของสามีได้เพราะ ผู้หญิงนี่ส่วนมากคิดว่า แต่งงานแล้วได้สามีแล้วจะคิดว่าเป็นของตายนะครับ ไม่มีใครเป็นของตายครับ ยังมีชีวิตอยู่เสมอ ยัง ภรรยาเรา ถ้า เราเลิกกันก็ยังมีคนอื่นชอบมากมายตัวเราเองก็เช่นกัน คุณไม่ชอบก็ มีผู้หญิงอื่นก็ชอบมามากมายเหมือนกันเช่นกันนะครับ ทีนี้ที่จะมาคุยก็จะให้ รักษามาตรฐาน ตรงนั้นของครอบครัวให้มั่นคงถึงจะได้สู่ สังคมที่ มั่นคงและประเทศชาติจะมั่นคงตามด้วยนะครับ พอผมดูแล้ววันนี้ ผมดูในโลกโซเชียล ผมจะดูมีเรื่องทุกวันเลยว่าคนไทยเรายุคนี้ ไปผสมกับ เรื่อง วิกฤตของเศรษฐกิจบ้านเมืองและ วิกฤตของโรคร้าย บางคนไม่สามารถที่ จะทน ต่อสู้กับ ปัญหาได้ จนเลิกรากัน มีทุกวันเพื่อนผมเดือนนี้ก็หลายท่านนะฮะ ที่เลิกรากับภรรยา สาเหตุมาจากหลายๆอย่างนะครับ ทีนี้เรา มีคู่แล้ว มีครอบครัวแล้ว จงพยายามทำให้ดีที่สุด ปรับสร้างความเข้าใจ ซึ่งกันและกัน ให้สามารถ ต่อสู้และทนทุกข์ทนสุขอยู่ด้วยกัน เพื่อครอบครัวให้มั่นคง คือที่ไม่มั่นความมั่นคงของครอบครัวนี้นั้นไม่ใช่หมายความว่าเราฐานะดีมีเงินมีทอง ไม่ใช่ครับ ความมั่นคงนั้นมาอยู่ที่ ใจ เข้าใจซึ่งกันและกันเอาใจกันซึ่งกันและกัน ผมดูข่าวทุกวันนี้มีการสามี หึงหวง ไปฆ่าภรรยาไปฆ่าแม่ยาย ผู้หญิงก็ไป ฆ่าผู้ชายฆ่าสามี มันเละเทะไปหมดเลยบ้านเมืองเราทุกวันนี้ ด้วยความ ขาด ระเบียบวินัยชีวิต ไม่ได้จัดระเบียบ คนบางคนก็ความสุขอยู่ กับเหล้าสุรานารีกับสุรานารีก็มี บางคนก็ ไป ยุ่งกับอบายมุขกับ สิ่งผิดกฎหมายคือยาเสพติดนะครับ ผมดูแล้วทุกวันนี้ อาการที่ น่าเป็นห่วง ต่อลูกหลานเรา เสมอไป ดูใน YouTube ดูในอมรินทร์ทีวีในไทยรัฐอะไรเนี่ย จะมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นทุกวันนะครับ พยายาม ลดเหล้าก็ดีนะกินให้พอประมาณแต่ศาสนาอิสลามก็ห้ามเด็ดขาดก็ศาสนาพุทธก็ห้ามเหมือน เช่นกัน สุราเมรัยอยู่ในศีลที่ห้า ก็ ไม่ควรไป ดื่มให้มึนเมาจนขาดสติ ขาดสติไปก็ดูขับรถอุบัติเหตุบ้างไปยิงแม่ยายบ้างอะไรบ้างนี่ คือ สติ อารมณ์เรา เสียไป มันแปลกจริงๆเลยประเทศเรา คนเรานี่ไม่ชอบมีวินัย ชีวิตไม่ชอบมี สิ่งที่มีเหมือนกับผมเมื่อก่อนเหมือนกันเช่นกัน เป็นผู้ชายที่ เจ้าชู้มากๆเลยครับ พอมาทีหลังนี้พอรู้ แตกแยกครอบครัว หลายบ้านเพราะ กิเลสความต้องการของเรามันไม่พอ แต่สุดท้ายมีที่เราพอ เราก็จะได้หยุดมัน การหยุดนี้อยู่ที่ อาจจะเจอ ความรักที่ ผู้หญิงนั้นเข้าใจเราเราเข้าใจเขา ผู้หญิงที่ เข้าใจความรู้สึกเรา เข้าใจว่า เรา ชอบอะไรเราก็ต้องเข้าใจเราต้องไม่เอา ไม่เห็นแก่ตัวแก่กันถึงเราจะอยู่ด้วยกันได้ตลอดกาลนะครับ บางทีผู้หญิงก็ ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ผู้ชาย ชอบไม่ชอบอะไรผู้ชายก็บางที การเอาใจผู้หญิงก็ ไม่ค่อย รู้เรื่องคือเอาแต่ใจเอาแต่เห็นแก่ตัวนะครับ คืนนี้ผมจะคุยแค่นี้ก่อนแล้วก็ พรุ่งนี้มะรืนนี้ผมจะคุยต่อไปเรื่องนี้ผม พอถนัดที่จะอธิบายถึง หลายๆอย่างเรื่อง หลายๆอย่างที่จะได้ ครอบครองคู่ สามีภรรยาให้ สมบูรณ์แบบไม่ใช่ด้วยความ มั่งมีเงินทองนะครับ ขออภัยด้วยที่ผมคุยผิดพลาด ก็ผมจะลอง ทำ YouTube แล้วก็ผมจะลอง เอาความรู้ประสบการณ์ให้น้องๆได้เรียนรู้ เพราะน้องๆกำลังเดินทาง กำลังประจนภัยอยู่กับชีวิต พอถ้าเราผิดพลาดไปผิดพลาดครั้งเดียว ครั้งที่สองโอกาสมันยากที่มันจะดีขึ้น แต่บางท่านก็พลาดครั้งที่หนึ่ง ไปดีขึ้นกับครั้งที่สองก็มี แต่ก่อนที่ เรา จะ มีภรรยาหรือมีสามีต้อง คิดไตร่ตรองให้มันดี และปรับความเข้าใจมาก่อนให้มัน ใหม่ๆเสมอได้ความรักเรา อย่าคิดว่าเรามีอายุแล้ว ไม่สามารถที่จะทำให้เหมือนใหม่ๆไม่ได้ ทำได้อยู่ที่วิธี การอยู่ของเราวิธีปรับความเข้าใจ ทุกอย่างทางภายในทางภายนอก ภายในนี่สำคัญนะครับ เรื่อง sexuology ต้องเรียนรู้นะครับขอ จบเพียงนี้เดี๋ยวผมจะ บอกในช็อตต่อไปครับ ราตรีสวัสดิ์